เก็บดอกนี้ให้ดู
เห็ดเป็นแก่เกินแกงอะครับ วันนี้มีคนมาเก็บก่อนเรานะครับ
ดูหลักฐาน เขาจะตัดเป็นชิ้นๆเพื่อดูตรวจสอบ
อืม
ถ้ามันแก่เกินไปหรือว่าเขาไม่เอาเขาจะทิ้งไว้ให้น้องเป็นเชื้อต่อไป ไม่เอากลับบ้าน เก็บเฉพาะที่เรากินได้
อืม ดอกใหญ่ๆนะ
อืม ครอบครัวเห็ด นี่มาดูนี่สามสี่อัน พร้อมกันเลยเหยียบนะ
อืม อืม
สามสี่ดอก เก็บไว้ก่อน ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบไม่เอาเอาไม่ได้แล้ว เอาไปรวมกันก็พอเท่านั้น ดูที่แถวเดียวได้กี่ดอก
อืม
นับก็ นับที่แบบเต้สักหนึ่งดอกนึงกัน
หนึ่งสอง ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าสิบอัน ตัวเล็กหรอ
แต่ไม่แก่แล้ว อันนี้มี หอม
มีหนอนนิดหน่อย
อืม ดอกก็ได้ อันนี้จะ
บางอันเป็นเหลืองนะข้างข้างล่างมันนะ
อืมแล้วมันเริ่มแก่แล้วฉันจะต้องผ่าตรงกลาง
อืม
โอเค ผ่าแกะดูรังผึ้ง อันนี้แก่แล้ว
อืม แก่แล้ว
อืมไม่เอา
ไม่เอา
ดูดอกนี้ นางงาม
อืม
นางงามขาอวบ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใส่ซอสป่ะ
Steinsopp.
Masse.
Hele familien. คน เดินมา เดินทุย เดินเล่นพาหมามาเดินเล่น
อืม อืม
แวะเซฮัลโหล
อืม
ถาม ทุกเก็บเห็ดกันเลย
อืม
ดูสิครอบครัวเดียวเต็มตะกร้าละ
อืม
ดอกนี้สงสัยเอาไม่ได้
อืมอันนี้มันป่า
ได้แค่หมวก
อืม
หมวกก็เอา เดี๋ยวจะเอาไปทำริซอตโต้ อืม
อันนี้ also พัง dessverre.
โอเค ไม่ อืม ทำไม่ได้ ให้ปลาดูโอ้ยขาแน่นนะ
อืมอันนี้มันจะดีนะ
เจอดอกก็ไม่ได้แล้วแต่เสี้ยนดินเต็มเลยเห็นไหม เอาไว้ให้เป็นเชือก
ไม่เอา โอเค มันเขียว
อืมไม่เอา
ก็ได้ดีอยู่นะ
มาเก็บเห็ดต่อสู้ชีวิตมาก อันนี้จะไม่เอาแต่จะเอาให้ดู อันนี้ที่ว่าแก่เกินแกงของเห็ดดูดอกเห็ดสิ
เดี๋ยว
ข้างหลังนี่ไปไม่ไหวละแก่เกินแกง
อืม อืม
อืมแต่ขาแน่นมากเลยนะคะแน่นปึ๊กเลย
อืม อืม
อืมเดี๋ยวจะผ่าให้ดูว่าเป็นแบบไหนข้างใน ผ่าครึ่งอู้ขาวจั๊วะเลย ไม่มีหนอนเลย ตรงกลาง เอาน้องไว้เป็นเชื้อต่อไป ปีหน้าเจอกัน
อืม
นี่เห็ดผึ้งขาลาย เราจะสีส้ม ขาน้องจะลาย ก็เลยเรียกเห็ดผึ้งขาลาย อ๋อมีหนอนเลย ตรงที่ได้
เผ็ดอร่อยไหม
แบ่งกินแบ่งกันกินว่าจะมีรูตรงนี้อ่ะ อ๋อ หนอนอยู่ข้างในแล้ว ไม่เอาดีกว่าอ่ะ ไป เชื่อไป น่ารักไหม
อืม บลูเบอร์รี่ป่าแบบนี้ครับมันจะเป็น มันจะเป็นไม่ใช่เหมือนที่เรากินที่ ไม่ใช่เป็นเหมือน farm made ครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนสี สี สีข้างในหมดเลยเห็นไหมครับ น้ำข้างในมันจะเป็นสีเหมือนกันเลย สี สีลิล่า ไม่รู้ อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นทิตบ้าครับ อันนี้สามารถจะกินกับอันนี้ยังไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์มัน อันนี้เราก็จะกินกับสเต็กกินกับอะไรครับ กินกับ เหมือน มีทบอลครับ
ดอกนี้สงสัย แก่แล้วออกไม่ได้แล้วเนี่ย หูย ดู ดอกเห็ด แก่เกินแกง ดูดอกนี้ เป็นเชื้อรา เป็นเห็ด ดอกนี้ก็แก่แล้ว เดี๋ยวเราเจอดอกหนึ่ง อยู่ตรงนี้ รอยคนมาตัดเอานี่ เกิดเป็นหมู่บ้านเลย ถ้าได้ดอกนี้ ไม่เอาไม่ได้ละ เต็มตะกร้า